ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาชมพานเงินโบราณกันนะครับ พานเงินโบราณ ชิ้นนี้นะครับจะเป็นงานเก่า น่าจะถึงยุครัชกาลที่ห้านะครับ ด้วยการที่ เขาจะเป็นลักษณะของ ขึ้นรูปด้วยมือแล้วก็ ตอกดุนลายด้วยเครื่องมือนะครับ ตอนแรกช่างก็จะตีเป็นตัวเรียบขึ้นมาก่อนแล้วก็จะดุนลายด้วย ช่างด้วยค้อนและสิ่วนะครับ นี่ครับสังเกตได้ จะเป็นลายลักษณะ นี่ครับเป็นดอกบัวนะครับซ้อนกันหลายชั้นแล้วก็ มีกลีบดอกนะครับ งานฝีมือละเอียดนะครับละเอียดมากนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ด้วยอายุความเก่าของเนื้อเงินนะครับ จะทำให้เขาขึ้นยางปีเป็นสีดำมะเมื่อมนะครับสวยงามครับ ปกติถ้ามีชิ้นนี้ไม่แนะนำให้ขัดล้างให้ขาวนะครับคงอนุรักษ์ผิวเดิมๆแบบนี้ไว้ น่าจะดูดีกว่านะครับ เนี่ยครับถ้าเราพลิกเข้ามาด้านในของตัวพานนะครับจะเป็นร่องบุ๋มแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เรียบเพราะว่าเขาจะใช้ค้อนกับสิ่วนะครับตอกให้เป็นลายนูนออกไปด้านนอกนะครับ นะครับ ตรงไหนที่เป็นลายก็จะเป็นร่อง นะครับ ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็น ลายดอกไม้นะครับ ปึ๊บ ตรงไหนที่นูนข้างในก็จะเป็นร่องหลุมลงไปนะครับ รับกันกับด้านนอกเพราะว่าเขาจะใช้ลักษณะของค้อนตอกนะครับ นี่นะครับ ถือได้ว่าพานชิ้นนี้นะสวยเรียบร้อยเลยนะครับสวยเรียบร้อยครับผม แล้วก็ ก้นจะเป็นพับดอกจันนะครับ ช่วงนั้นยังไม่ได้ใช้น็อตนะครับในร้อยกว่าปีก่อนเป็นเทคนิคงานช่างนะครับ อันนี้จะมีโค้ดนะครับ บอใบไม้มอม้านะครับ น่าจะเป็นโค้ดของสกุลช่างที่ประดิษฐ์พานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะดอกจันพับบานออกนะครับ พับบานออกเพื่อยึดตัวฐานและตัวพานติดกันนะครับ ถ้าเป็นงานรุ่นใหม่ๆจะเป็นหัวน็อตนะครับ อันนี้งานโบราณจะเป็นบานพับดอกจันนะครับ เนี่ย ลายดุลขึ้นมือ อันนี้เป็นพานเล็กน่าจะเป็นพานดอกไม้นะครับ วันโกนวันพระคุณย่าคุณยาย ท่านก็จะใช้ถือไปวัดนะครับ พานชิ้นนี้ได้มาจากบ้านคุณยายนะครับ ปัจจุบันท่านก็อายุ เก้าสิบสาม แล้วครับ สอบถามท่านท่านก็ เล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่เล็กจำความได้สมัยที่ท่านยังเป็นเด็กนักเรียนตัวน้อยๆท่านก็เห็นชิ้นนี้อยู่ในบ้านแล้วครับ ก็เลยเดาเอาว่าชิ้นนี้ต้องมีร้อยนะครับร้อยกว่าปี เผลอๆจะเกินร้อยสิบปีนะครับอันนี้ นี่นะครับ ลงกล้องแว่นขยายให้ดูตัวโค้ด เป็นลักษณะบมแบบนี้เป็นงานช่างไทยนะครับ งานช่างไทย ถ้าเป็นพวกตัวอักษรจีนก็จะเป็นงานช่าง ช่างอาจจะเป็นช่างไทยนะครับแต่ละลวดลายแบบจีนแต่ว่านั่นก็เป็นอีกสกุลช่างหนึ่ง แต่ถ้าเป็นโค้ดบมแบบนี้เป็นช่างไทยแน่ๆครับ ของแท้แน่นอนครับผมสวยงามอลังการ ทำไมถึงได้เอามารีวิวให้ดูเพราะว่า หมดจากชิ้นนี้ก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่จะได้เจองานแบบนี้อีกนะครับ อันนี้คือถ้าแบบ เรียบร้อยสวยเลยเก็บดีเลย อันนี้ก็ต้องหลายหมื่นนะครับ แต่ว่าชิ้นนี้ก็ อาจจะมีการใช้มาบ้างนะครับ ปลายดอกบัวก็อาจมีพับมียบย่นย่อเล็กน้อยนะครับ ก็ว่ากันไปตามสภาพแต่ชิ้นนี้เจ้าของ สินค้าท่านปล่อยไปแล้วนะครับก็เลยได้หยิบยืมมา รีวิวไว้เพื่อจะได้ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่นะครับลายความละเอียดของลาย นะครับเป็นงานขึ้นมือ พูดถึงนะครับสมัยนั้น ถ้าต้องเป็นบ้านคนมีสตางค์หน่อยนะครับถึงจะมีงานพวกนี้ แต่ถ้าคนแบบว่า ชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปที่ไม่ได้มีฐานะอะไรมากมายนะครับ ก็คงจะมีแค่ พาน ทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่นี่เป็นตัวเงินนะครับเป็นพานเงิน สวยงามนะครับ ก็ เอามาให้ชมกัน เผื่อบ้านใครบ้านใครที่มีอยู่นะครับ ก็เก็บรักษาหวงแหนเอาไว้นะครับถ้าท่านจะปล่อยเช่าปล่อยต่อ ก็จะได้ไม่ตกราคากันครับผม นับวันยิ่งจะหายากนะครับงานแบบนี้ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ